รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนอื่นนะครับ เอาเรียกว่าครูพี่แจ็คก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้องเอาครูเฉยๆหรอก ก่อนอื่นนะครับ ครูพี่แจ๊คนะครับ ชื่อจริงชื่อนายณัฐวุฒิแสงชาลีนะครับ เป็น ได้ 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 ไป หนึ่ง สอง เอาปรบมือ ปรบมือครับ ปรบมือ ปรบมือต่อกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อ ชอบทำท่า ทำแล้วสบายใจจัง ทำแล้วสบายใจจัง อย่างนี้ อย่างนี้สบายใจจัง พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อแจ็ค แจ็ค พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
ฟุก
พี่ชื่อ
ฟุก
ชอบทำท่า ชอบทำท่า ทำแล้ว ทำแล้วสบายใจดี ทำท่าอย่างนี้สบายใจจัง พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ ชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วสบายใจดี อย่างนี้ อย่างนี้ ตอเต่า
ไม่ต้องเต็ม
หรือเปล่าเรา ยังไม่หมด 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 พี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะเขียนให้เราดูอะไร เอาตาย เอาขึ้นมาครับ เตอร์ เตอร์ สะกดคำ
ตอ
โอเคเก่งมากอันนี้ เก่งเราอยู่ประมาณข้างหน้าเราก็จะรู้ พี่เนิร์ดดูไว้ครับเดี๋ยวพี่แจ็ค ดูครับเดี๋ยวพี่แจ็คดูแต่งประโยคด้วยครับแต่งประโยคด้วย เดี๋ยวพี่ดูก่อน โอ้ นี่ลูก
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ผมเสร็จแล้วครับ
ไปเบิ้งฝึกของราชันกันนะ
เสร็จแล้วครับ ผมเสร็จแล้ว
ยสอยากเป็นบอลลูกเป็นกระเทยมันลำบาก วงกลมยกวงกลมขึ้นเอาวงกลมขึ้น อ้าวราชันนางก่อนครับ
มา มานั่งมานั่ง
วงกลม
วงกลมมีวงกลมวงกลม
วงรี
วงรีหาวงรี
นี่ครับ
หาวงรีหาวงรี
วงรี ราชันนางก็ตั้งไหนได้ลูก
มีบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้น ต่อไป
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
นี่ครับ
ยกขึ้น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 
เอาไม่ได้สุดแล้ว
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีครับมี
ผืนผ้า เป็นในผืนผ้า
อยู่ข้างล่างวะ
สีอย่างสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะ
อยู่ข้างล่างมาคุณ
เสร็จแล้วครับ
รูปอะไรห้าเหลี่ยม
ต่อไป ห้าเหลี่ยม
นี่ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ห้าเหลี่ยมแล้วก็รูปหกเหลี่ยม
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็มีจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัส
จัตุรัส
นี่ครับ
แสดงว่าทุกคนได้ครบกันหมดแล้วเรามีเกมนี้เป็นไงครับพี่โจ้
สามเหลี่ยม
วันนี้คือเกมวันนี้คือเรามาเรียน วิชาคณิตศาสตร์เนาะเรามาเรียนเลขาคณิตรู้จักไหมเลขาคณิตคืออะไร
นี่แหละครับที่เราถืออยู่นี่แหละครับ
นี่แหละรูปแบบแบบนี้แหละคือเลขาคณิตเข้าใจไหมแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคือเลขาคณิต
แล้วพี่ก็จะมี
แล้วพี่มีเกมให้เล่นแต่มีแบบนี้
รูปแบบนี้ให้เราหาว่า
มันมีรูปอะไรบ้าง
มันมีรูปอะไรบ้าง แล้วปิดไว้ปิดไว้ทุกคนปิดไว้ปิดไว้อย่าให้เพื่อนดูอย่าให้เพื่อนเห็นนะว่าแบบ มันมีรูปอะไรบ้างแล้วพี่ก็จะดูว่าใครทำถูกบ้างโอเคไหม
เริ่มจากง่ายๆก่อนเนาะเริ่มจากง่ายๆก่อนเอา
โอไม่โอ โอไม่โอเดี๋ยวเอาก่อนโอไม่โอเข้าใจไหม โอครับเอาง่ายๆก่อนครับ
เริ่มจากง่ายๆนะประมาณสองรูปตอนแรกสองรูปนะ แข่งกันนะว่าใครจะเสร็จก่อนกันนะเปิดขึ้นเปิดขึ้น
ใครหาได้ปุ๊บยกมือเลยนะ
แล้วก็อ่านด้วยว่ามันมีอะไรบ้างมีรูปอะไรบ้างที่พี่ให้อ่ะ
แต่เราจะ
เอาแล้วครับ
ต่อไป
เอา
เอา เด้อ บ่เปิดขึ้นบ่ มันสิแพ้หมู่นั่นน่ะ เปิดขึ้นแล้วก่อนจะหา
บ่
เออ แล้วแต่น้องเลย แล้วแต่น้องจะมีเทคนิค แล้วแต่เทคนิคผู้ใดผู้มันเลย เออ เอาเมีย
รูปที่หนึ่ง
ชึบ เอาหา หา หา
อ่ะ พี่เดินตรวจครับ พี่เดินตรวจ
ตรวจ ตรวจ มีรูปอะไรครับคุณพี่โจ้ ห้าเหลี่ยม
มีรูปห้าเหลี่ยม
เล่าห้าเหลี่ยมครับ รูปห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมกับวงกลม ห้าเหลี่ยมกับวงกลม อันนี้ห้าเหลี่ยมกับวงกลม
เสร็จแล้วครับ
ได้ครบกันทุกคนแล้ว อันนี้พี่ครูพี่แจ๊คว่ามันง่าย
เออ นี่มันง่ายเกินไปเนาะ มันต้องเพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกหน่อย เราเล่นเกมเราต้องมีเลเวล เลเวลขึ้นระดับ
แค่นี้เอง สองตัว
มาปึ๊บ มา อันที่สาม
มีรูปอะไรบ้าง มีรูปอะไรบ้าง
มีรูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมไหม สามเหลี่ยม วงรีไหม
แล้วก็รูปจัตุรัส
สามเหลี่ยม วงรี จัตุรัส สามเหลี่ยม วงรี จัตุรัส สามเหลี่ยม วงรี จัตุรัส ใครบอกว่าจัตุรัส
เรียกก็อ่านคำ สะกดคำ แต่งประโยค
เออ อันนี้รู้จักยังแน่นี่ รู้จักบ่ แต่งประโยค เฮาใช้ในชีวิตประจำวันบ่ แต่งประโยค เจ้าเห็นจังซี่ เจ้าเห็นโทรทัศน์จังซี่ เฮาก็ฮู้ว่า เออ เราแบบผมดูโทรทัศน์จังซี่ เฮาก็แต่งได้แม่นบ่ เออ บัดนี้ ยังนี่ได้บ่นี่ ภาษาไทยได้บ่ อะไรอย่าง ความรู้ ความรู้ยังไง ที่สอนไปเนี่ยยังไง
คำควบกล้ำ
สะกดคำได้บ่ สะกดคำถูกจัง จัง กอ อานอ การ จังซี่ จังเตอร์ จังซี่บ่ ที่สอนไปเตอร์ บัดนี้คณิตศาสตร์ ที่สอนยังไป คณิตศาสตร์ที่สอนยังไปแน่
การบวกลบคูณหาร
การบวกลบ การคูณ การหาร เฮ็ดได้บ่บัดนี้ ได้บ่ ได้บ่
ได้ ต้องได้
ได้ครับ
เขามั่นใจเขาต้องเฮ็ดได้ เขาต้องได้ อย่างรูปเลขาคณิตจังซี่ เขาเห็นบ่ เขาเห็นในชีวิตประจำวัน แต่เขาบ่ฮู้สักที แต่ว่าเขามาสอนสิเนาะ พี่มาสอน เขาเนี่ยไปเขาอาจจะบ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นรูปหยัง พี่มาสอนสิ น้องก็ฮู้ว่า เออ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า รูปหกเหลี่ยม เขาก็ไปเบิ่งว่า เออ อย่างรูปจราจร แบบรูปจราจร มันมีป้าย เออ มันเป็นป้ายแบบนี้ ป้าย เออ จักเหลี่ยมจังซี่ เขาก็ฮู้จัก เขาก็ใส่ในชีวิตประจำวันได้ บัดนี้การบวก การคูณ การหารสิ อย่างเขาไปตลาด เขาไปซื้อพวกผลไม้ พวกผักสิ เขาเอาเงินให้แม่ค้า แม่ค้าทอนเขาผิด เขาก็ฮู้ว่า เออ แม่ค้าทอนเขาผิดเด้อ เขาบ่ได้สิเด้อ แม่ค้าบ่ได้ตั๋วเขาได้ อย่างเขาไปซื้อ 50 บาทจังสิเอาแบงค์ร้อยให้มันสิทอนจักบาทจังสิ เออ เข้าใจบ่แม่ค้าเขาตัวเขาอะไรได้บัดนี้เขาหูจักว่า เออจังไปซื้อ ผักจังสิเอาแบงค์ร้อยให้ซื้อ5 บาททอนจักบาทจังสิ
95
เออเขากับหมู่ว่าเออทอน95 บาทถ้าแม่ค้าทอนให้90จังสิเขาเอาบ่
บ่
นั่นแล้วเขากับหมู่ว่ามันทอนเท่าใดเขากับหูจักเขาก็ใส่ชีวิตประจำวันได้ บัดนี้ การคูณ จังสิ เขาอยู่นำกันจังสิ ถ้าเขาบ่อยากเขียนยากเขาบ่อยากบวกหลายบวกหลายขั้นตอนเขาก็มาคูณกันยังอยู่นำคนจังสิ อยู่นำกันจังสิยังมีเงิน5 บาท บัดนี้แต่ละคนมีเงินจักบาทจังสิเขาก็หูจักแบบอยู่นำกันปุ๊บมีเงิน5 บาทผู้นี้มี5 บาทผู้นี้มี5 บาทมี5 บาท5 บาทสี่คนมีจักบาทบัดนี้
5 คูณ 4
เข้าใจบ่5 บาทมันมีอยู่5 บาท
5 คูณ 4ได้ 40 เออได้ 8
แต่ละคนมี5 บาทสิแล้วก็มาร่วมกันเป็นจักบาท
20
เออ5คูณ4ก็ได้20ทุกคนกับมีเงินเออร่วมกันเป็น20 บาท วันนี้การหาร จะเขาสิแบ่งขนมให้จังสิแบ่งขนมให้หมู่เขามีอยู่สามชิ้น เขาสิให้หมู่คนละชิ้นสิเขาก็แบ่งออกมันต่อกัน การหารก็คือแบ่งให้มันต่อกันเข้าใจบ่ อ่ะโอเค
ค่ะวันนี้ก็มาสอนของ ห้องเด็ก LD นะคะ วันนี้รู้สึก ดีใจมากค่ะ เด็กอาจจะมีแบบบอกยากบ้าง แต่เราก็สามารถควบคุมได้ เพราะว่าเด็กเขาเชื่อฟังเรา เด็กเขาสนใจในสิ่งที่เราสอนไป สิ่งที่เรา อย่างเช่นพวกเกม การเรียนการสอนอะไรอย่างนี้เขาจะสนใจพวกเรามากกว่าค่ะ แล้วก็มีของรางวัลมาให้จะทำให้เด็กรู้สึกสนใจมากขึ้นค่ะ
หากจะถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงก็ แบบพอได้รู้ว่าจะได้มาสอนจริงๆก็ตื่นเต้นมากเลยครับเตรียมสื่อการสอนทั้งคืนเลยครับแต่พอเวลาเรามาสอนจริงๆเห็นเด็กเขามีความสุขกับสิ่งที่เราเตรียมมาเนี่ยมันก็เหมือนแบบ เหมือนรางวัลให้กับสำหรับคนที่เรียนครูอย่างเราคนที่จะไปเป็นครูอย่างเราในอนาคต คือเรายืนอยู่ที่หน้าชั้นเรียนนะครับเหมือนวิญญาณครูมาประทับร่างไม่รู้มาจากไหนเราก็ทำได้แล้วก็เด็กก็มีความสุขครับ
ได้มาสอนน้องๆนะครับน้องเด็ก LD คือความรู้สึกคือ ดีใจอ่ะที่ได้มาสอน คือน้องๆให้ความร่วมมือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านการตอบคำถามหรือว่าการให้กล้าที่จะแสดงออก น้องๆแบบให้ความสนใจให้ทำกิจกรรมร่วมกับพี่แล้วคือเหมือนกับว่า เรามายืนอยู่ณจุดนี้คือเรา ประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งแล้วคือเรามาได้มาลองทดลองสอนหรือว่าเป็นยังไงแบบสถานการณ์จริงอ่ะเป็นยังไงเราก็ได้รู้แล้วก็ สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับน้องๆ หรือว่าให้กับพี่ หรือว่าที่เราจะเป็นครูในอนาคตได้